สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้ดิฉันกลับมากับแบรนด์ Vatanika Beauty ค่ะคุณผู้ชม หลายคนที่ติดตามเบสก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่ Vatanika Beauty ออกเครื่องสำอางเบสก็ลองซื้อมาใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Eyeshadow Palette แล้วหรือว่าจะเป็นรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นลิปอันนี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามเบสก็จะเห็นว่าเบสเนี่ยเคยหยิบลิปนี้มาใช้แล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมากับ Eyeshadow Palette อีกสีหนึ่งจากแบรนด์ Vatanika Beauty นะคะ ก่อนหน้านี้เคยพูดถึงสีนี้ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ Eyeshadow Palette จาก Vatanika Beauty สีที่ชื่อว่า Ce Soir ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เบสกลับมากับอีกอันนึงนะคะ ซึ่ง palette นี้ก็คือชื่อสี Girl Best Friend นะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าจะแต่งออกมาแล้วสวยไม่สวยอะไรยังไง วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาแต่งหน้าแล้วก็มาลอง palette Girl Best Friend ไปพร้อมๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมได้เลยค่ะ โอเค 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 คุณผู้ชมค่ะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ หน้าตา palette ก็คือเหมือนกัน อันนี้คือกล่องนะ แล้วก็เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นสี Girl Best Friend นะคะ คุณผู้ชมเปิดออกมา จะบอกว่าแพ็กเกจเหมือนกันทุกประการเลยคุณผู้ชม แพ็กเกจเห็นปะสีเดียวกันเหมือนกันทุกประการเลยนะคะ ต่างกันที่สีข้างในนะคะ สีที่เพิ่งซื้อมาก็คือสี Girl Best Friend ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ มีสีส้มสีแดงนะคะคุณผู้ชม กับอีกสีหนึ่งที่เบสใช้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสี Ce Soir นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่า palette นี้เนี่ยไม่มีสี transition สักเท่าไหร่ ซึ่งเวลาแต่งออกมามันก็จะได้ลุคที่เป็น smoky eye ประมาณนั้นนะคะ palette นี้ก็จะมีสีส้ม สีแดงนะคะ แล้วก็มีสี transition อยู่ข้างบน น่าจะเป็นสี transition color นะ ไม่ให้คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบ2 palette นะคะ ว่าทั้ง2 palette มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตรงอันนี้ก็จะเป็น palette Girl Best Friend ส่วนอันนี้ก็จะเป็น palette Ce Soir นะคะ วันนี้เราจะไม่พูดถึง Ce Soir นะคะ วันนี้เราจะใช้ palette นี้แต่งตากันนะคะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเบสจะใช้รองพื้นกับ primer 2ตัวนี้ค่ะ เป็น primer จากแบรนด์ Revolution นะคะ เป็นในส่วนของ Pore Blur ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รองพื้นจากแบรนด์ Anastasia นะคะ เป็นรองพื้นผิว glow ที่ค่อนข้างดีสำหรับดิฉันนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ Foundation แล้ววันนี้เบสใช้แปรงจากแบรนด์ Milani นะคะ อันนี้แปรงดีมากคุณผู้ชมนะ Foundation นี่มันใกล้หมดแล้วนะคะคุณผู้ชมมันก็เกินครึ่งขวดแล้วเวลาบีบมันก็ต้องบีบแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากมันใกล้หมดแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราเอียงใช่ไหมมันจะบีบไม่ค่อยออกแล้วคุณผู้ชมนะฮะก็การใช้รองพื้นหมด1ขวดเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีใจที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆในชีวิตนี้ใช้รองพื้นแทบไม่หมดเลยยกเว้น Beauty Blender นะฮะคุณผู้ชมก็ใช้มาแล้วนี่ค่ะ ฉันชอบแปรงเกลี่ยรองพื้นลักษณะแบบนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเร็วแล้วก็ มันสะดวกมากๆเลยคุณผู้ชม นะนุ่มนิ่มแล้วก็สะดวก โอเคค่ะงานหน้าเสร็จนะเดี๋ยวจะใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาก็จะเป็น Benefit Browling นะฮะชอบที่สุดเลย วันนี้เครื่องสำอางหลายๆชิ้นก็คือเครื่องสำอางตัวเด็ดที่เบสใช้เป็นประจำเลยนะคะคุณผู้ชมก็หลายสิ่งหลายอย่างที่วันนี้พูดกันเลยนะคะเบสใช้แปรง Rare Beauty ค่ะน่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ blush นะ แป้งในวันนี้นะคะ Inglot ค่ะ bye bye Thailand ไปแล้วนะคะดิฉันดีใจมากที่ดิฉันเนี่ยใช้เขาจนฮิตแพนแล้วอีกทางอีกใจนึงก็เสียใจมันไม่มีให้ซื้อแล้วแป้งนี้นะคะเป็นแป้งที่ดีมากแต่ คุณ Goodbye Thailand ไปแล้วอะนะ คุณผู้ชมคะ Eyeshadow Primer ในวันนี้ดิฉันเลือกที่จะเป็นกิโกะตัวนี้นะคะคุณผู้ชมมันคือ Long Lasting Liquid Eyeshadow ค่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็น Eyeshadow Primer แต่ดิฉันชอบเอามาใช้เป็น Eyeshadow Primer มันดีอะคุณผู้ชมนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นะฮะแล้วก็ใช้แปรง Zoeva แปรง Concealer Perfection อันนี้ค่ะที่ข้างบนปุ๊บ อันนี้นะชอบมากกว่าแปรง Rare Beauty อายแชโดว์วันนี้นะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเราจะมาใช้ Vatanika Beauty สี Girl Best Friend กันนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าข้อเสียของอายแชโดว์นี้เนี่ยก็คือสีจะอยู่ที่กล่องถ้าคุณทิ้งกล่องคุณก็จะไม่รู้ชื่อสีว่ามันชื่อสีอะไรนะคะเบสก็ไม่รู้วันนี้แต่งจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าคือเบสงงๆกับการจับคู่สีเขาคือสีเข้มมาก2อันนี้ แล้วก็ shimmer อันนี้ก็เข้มมากอ่ะวันนี้คงใช้3สีก็คือสีนี้ สีแดงแล้วก็ shimmer ทำนองนั้นนะเพราะว่าสีอื่นค่อนข้างที่จะแบบอาจจะใช้ยากนะเดี๋ยวขอเซตทุกอย่างด้วยสีที่1น่าจะเป็นสีที่1นะฮะสีนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าสีออกมาเป็นยังไง shimmer หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้นะ ลักษณะมี shimmer สีนี้ งงอ่ะ เขาไม่มีสี transition แล้วเวลาสมมุติว่าทา shadow primer แน่นอนคุณผู้ชม สีคัดเบ้าคงมีสีเดียวก็คือสีนี้นะคะ สีที่ 5 นะคะ ชื่อสีว่าบอกโดค่ะ บอกโดนะคะ ก็แปรงหัวเล็กแบบนี้นะคะ เบคคิดว่าที่เขาตั้งชื่อสีบอกโดน่าจะเป็น inspiration มาจากสีของไวน์ เพราะว่าเมืองบอกโดมีไวน์เยอะ ใช้สีออกแดงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปที่สีส้มนะเบสจะดูว่าแบบใช้คัดได้ไหมอะ อาจจะได้ อ๋อ นี่ไงได้ โอเค ใช้มาข้างในนิดนึงนะ โอ้โห สีแบบ จัดจ้านมากอะคุณผู้ชม คือ palette หนึ่งอะก็แต่ง everyday look ไม่ได้ palette นี้ก็ดูเหมือนจะแต่ง everyday look ไม่ได้เหมือนกันนะ จัดจ้านสีแบบ และก็ไม่ได้มีสีแบบว่าสีอ่อนๆสักเท่าไหร่คุณผู้ชมฉันใช้สีแรกสีที่หนึ่งอ่ะ มันก็ยังมี shimmer ขออนุญาตแบบว่าทำทุกอย่างให้มันเข้ากันตรงนี้หน่อยเพราะว่ามันดูเข้มไปอ่ะดิฉันว่า ขอใช้แปรงแบบนี้นะคะ ทาข้างล่าง ขอสีส้มแล้วกันทาข้างล่าง โอ้ สี เอาเดเดคุณผู้ชม จริงๆใช้ทุกสีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวขอมาสีน้ำตาลตรงนี้หน่อยนะคะ คือมันมีความ shimmer อ่ะ ขอไปตรงนี้
คัดข้างใน อ๋อ โอเค ทำให้สีมันดูอ่อนลงได้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ว่าสีจะอ่อนทีเดียว นะฮะ ฉันว่าสีเขาจัดจ้านอะ
คือถ้าจะมา everyday look คือไม่ใช่ everyday look ฉันไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะ เดี๋ยวค่อยทา shimmer ขอไปปัด bronzer highlight แล้วก็ blush on ก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้ bronzer นะคะ ขอใช้เป็น bronzer จาก Kiko Milano นะคะ เป็นลาย Green Me นะคะ สีอ่อนมาก Sweet Honey นะคะ ก็ปัด Blush On จากแบรนด์นีน่านะคะ Highlight Soft and Gentle จาก MAC ค่ะ เดี๋ยวไปดูสี shimmer ของเขานะ glitter นะคะ เพื่อความชัวร์ดิฉันขอทาไว้ก่อนดีกว่านะคุณผู้ชมนะฮะ เพื่อความชัวร์ฉันทาไว้ก่อนจะได้ไม่เสีย หาย แล้วเดี๋ยวทุกอย่างค่อยเกลี่ยเพิ่มนะคะ โอเค ไปดูค่ะ ไม่รู้จะรอดไหมจริงๆ กังวลเหมือนกัน สีส้มๆนะคะ สีเบอร์อ้าวเดี๋ยวจะดูที่กล่องก่อนจะดูที่กล่อง สีเบอร์3ชื่อสีว่า Take it or leave it ตั้งชื่อสี Take it or leave it ขนาดนี้เอาแปรงมาเกลี่ยรอบนึงอะ สิ่งที่ติดมาที่แปรงก็คือพวก shimmer เห็นปะ shimmer ที่มันหลุดออกมาแล้วติดที่แปรงอะจะรอดไหมไม่รู้นะคุณผู้ชมโอเคนะคะ วันนี้ลิปนะคะก็ very Vatanika นะคะ แต่ว่าใช้ดินสอเขียนขอบปากของมีน่านะคะ จบทุกอย่างบนใบหน้าด้วย One Two Two Beautiful จาก Q Press อันนี้เป็นอันที่ชอบนะ ใช้แบบว่าเดือนหนึ่งคือจะหมดแล้วอะ ที่จะหมดนี้คือหนึ่งเหตุผลคือมันออกเยอะมาก แต่ว่ามันเซ็ตผิวได้ดีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณผู้ชมดูตาคุณลองพิจารณาสิ ดิฉันว่าสีมันจัดจ้านเกินไปอะสำหรับการที่จะแต่งเป็น everyday look นะดิฉันก็ไม่ได้เข็ดหลาบจากอันเดิมที่ซื้อเซอร์ซัวมา เพราะว่าอันเดิมอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าสีมันออกเป็น smoky smoky มากๆสำหรับ everyday look ก็คือไม่ผ่านเลย และไปดูสีนี้นะ ตอนที่ไปดูใน ad นี้ไปก็รู้แล้วว่ามันไม่น่าจะได้สำหรับฉันนะ แต่ฉันก็อยากจะลองเอามาแต่งดูก่อนว่าถ้ามันได้เราก็อยากจะมีทั้งเลือก palette อายแชโดว์ให้คุณผู้ชมหลายๆอันนะ แต่สำหรับเบสอะเบสรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างจะจัดจ้านเกินไปสำหรับคนที่อยากได้ everyday look จริงๆ ถ้าคุณอยากได้ everyday look อะสีนี้มันแดงเกินไป แล้วก็ส้มมันก็ส้มเกินไป แดงมันก็แดงเกินไป มันอาจจะแต่งยากนิดนึงนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณ blend มันเบาๆอ่ะ เบามือในการ blend อ่ะ ซึ่งมันก็เบามือยากสีมันแดงเลยอ่ะ กับสีมันส้มแบบจี๊ดอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมัน everyday look ค่อนข้างยากนะคะ ส่วนตัวเบสว่าแบบแพ็กเกจเขา sleek ดีนะ แต่ว่าคุณผู้ชมฟังนะ ได้ยินไหมฮะ มันมีเสียงแบบอีทอาร์ตอีทอาร์ตฉันแบบ รำคาญจิตอะไม่ค่อยชอบตรงนี้นะคะสำหรับราคารู้สึกว่าจะ 1,250 ถ้าเบสจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่ามันราคาก็สูงตามแบรนด์อะเนาะโอเคเราก็เข้าใจได้ตรงนี้นะคะ ก็เราอยากซื้อมาทดลองหรือซื้อมาลองให้คุณผู้ชมดูนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์เบสสำหรับการแต่งหน้าใน everyday look หรือว่าการแต่งหน้าแบบสบายๆ เพราะว่าสีคุณผู้ชมเห็นไหมดูดิ มันค่อนข้างแดงค่อนข้างส้มนิดนึงอะแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนชอบ palette สีแดงๆ สีออกส้มๆ แบบนี้ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่าสีมันส้มจริง สีแดงจริง แล้วก็shimmer ก็แบบแน่นจัดจ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเค ก็พิจารณาดูว่าคุณชอบไม่ชอบนะคะ ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่Vatanika Beauty นะคะเบสก็ซื้อมาเองแล้วก็ลองมาใช้มาพูดให้คุณผู้ชมฟังดูนะคะ ในวันนี้ก็คงจะต้องฝากคุณผู้ชมประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า สาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ แล้วเรากลับมาเจอกันค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ